สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกตุอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนนะคะ วันนี้เราจะมาโละตัดทุเรียนกันของฤดูกาลนี้นะคะ ปีนี้เนี่ยวันนี้ก็คือตัดรอบสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วนะคะ อีกทีก็คือปีหน้าเลยนะคะ เป็นการปิดฤดูกาลปิดซีซั่นของทุเรียนหมอนทองชุมพรนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะตัดซึ่งมันไม่เยอะแล้วทุกคนมันแบบมีน้อยมากแล้วนะคะ จริงๆอ่ะเราสามารถตัดไปกับรอบล่าสุดที่มันแบบสุดท้ายอ่ะเราเอาไปขายพร้อมกันก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ตัดเพราะว่าเราอยากตัดที่มันแก่จัดจริงๆนะคะ เราอยากขายที่มันแก่จัดจริงๆเราไม่อยากขายแบบตึงๆอยู่อะ <laughs> เราอยากให้ทุกคนที่แบบซื้อทุเรียนเราไปแล้วได้กินทุเรียนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยยังเหลือมันไว้อยู่นะคะ นิดหน่อย วันนี้พ่อกับทีมงานของเขานะคะขึ้นไปตัดรอเราเรียบร้อยแล้วเราเพิ่งมากันนะคะ วันนี้มีโครายมาด้วยใช่ไหมคะ วันนี้โครายมาทำอะไรคะ
วันนี้ตัดทุเรียนกัน
อ๋อ วันนี้ตัดทุเรียนกัน แล้วโครายจะกินทุเรียนไหมคะ โครายชอบกินทุเรียนไหมลูก ชอบไหมคะ
ร้อน
อ๋อ แดดร้อน โอเคปะ ไปกันเถอะ <laughs> อันนี้ก็คือบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพอปีหน้าเนี่ยฤดูที่ทำสวนนะคะเขาก็จะมีคนงานมาอยู่เนาะแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะคะ เพราะว่ามันหมดฤดูกาลแล้ว ก็จะมีแบบว่าที่เขามาเราก็จะจ้างเขามาทำรายวันนะคะ ก็จะไม่ได้มาอยู่ประจำนะคะ เดี๋ยวพอปีหน้าเนี่ยก็จะเริ่มหาคนงานประจำนะคะ ทุกคนก็จะได้มาอยู่ที่นี่นะคะ มาช่วยพ่อเกตทำสวนเดี๋ยวเราจะเดินกันขึ้นไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากรอบที่แล้ว <laughs> ที่ฝนตกแล้วเราก็เอารถลงมาไม่ได้ใช่ไหมนี่เราเดินลงมานะคะแล้วก็จะเดินขึ้นไปสวนแปลงนี้นะคะ ทุกคนประมาณห้าสิบไร่ไกลอยู่เหมือนกัน <laughs> ระยะเวลาการเดินเราเดินขึ้นเขาด้วยนะ ออกกำลังกายไปในตัวนะคะคนได้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมลูกเหนื่อย <laughs> ไม่ทำอะไรเลยนี่ <laughs> อ่ะคนได้ครับ ปีนขึ้นไปเก็บมังคุดนะคะทุกคน มันยังมีอยู่เยอะอยู่เลย อันนี้สุกแล้วใครกินไหม
กิน
แม่แกะให้นะ
เก
โอเค ว้าว อุ้ย <laughs> ตกเลยเหรอ ชอบไหม
ชอบ
อ่ะ กินเยอะๆนะคะ
ครับ อยากกินน้ำจังเลย
อยากกินน้ำจังเลยอ่ะ อันนี้ให้บ๊าบ๊ากินได้ไหม
กิน บาบา
โอเคของบ๊าบ๊านะ
เนี่ยนี่น้อย
โอ้ย
เลย
อ้าวไหนบอกของบ๊าบ๊าไง
ได้กินกา
<laughs> Nasılsın?
Nasıl aşkım?
<laughs> Nasıl?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Nasıl?
Güzel.
สลิมชอบมากนะคะ ครอบครัวสลิมก็ชอบมาก โครายก็ชอบมาก มังคุด โซนนี้ก็จะมีมังคุดเยอะนะคะทุกคน อันนี้ต้นใหญ่ๆ ก็จะเป็นป่ามังคุดอยู่ตรงนี้นะคะ ผสมกับทุเรียนลงไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ หลักๆก็จะเป็นทุเรียนแหละที่เยอะ อย่างอื่นก็แค่ปลูกแซมๆนะคะ Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Çok mu yoruldun? <laughs>
Lan sen nasıl yoruldun Koray? Ben seni taşıdım. Ha? Nasıl yoruldun sen? Ben seni taşıdım hep.
Çünkü ben çocuk de.
Çünkü ben çocuk.
Nasıl çocuksun ya? Sen iki buçuk yaşındasın. Koca adam oldun.
ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่กลางสวนนะคะ นี่เขาเพิ่งหาบลงมาได้ รอบหนึ่งนะคะ กำลังจะเริ่มตัดกัน เก่งจังเลยลูก คนละแข็งแรงจังเลยครับ พ่อลูกนะคะ ไม่ยอมให้พ่อจับด้วยนะคะ เขาบอกเขาขึ้นเองได้ คลายก็ไปกับตาแล้วตรงโน้น ส่วนสลิมนะคะ นู่น ไกลมากนะคะ ไปตามคุมงาน เกดเดินตามไม่ไหวเด้อเหนื่อย มีกล้วยสุกคนไรเขาอยากกินกล้วย
สุกไปหลายเครือแล้ว
สุกทิ้งสุกกว้างเลยให้นกกิน
เป็นหนอนแล้ว
กินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ คนไรกินไม่ได้แล้วลูกมันเป็นหนอนแล้วครับ
กินไม่ได้ละ
เอาไว้ให้นกกินนะทุเรียนลูกนี้สุกนะคะทุกคนมันร่วงสุกคาต้นเลย
เอ้ยอันนี้อะไร
นี่ ทุเรียนครับเดี๋ยวเราจะผ่ากินนะคะคนไรอยากกินไหม ชอบกินไหม
เอาเล็กๆเรียนดีกว่า
เพิ่งน่าจะหล่นเมื่อคืนนะคะหรือไม่ก็เมื่อเช้าเพราะว่ามันยังใหม่อยู่เลยเนี่ยรอยหล่นนะคะหล่นแบบเนี้ยมันก็จะช้ำนิดนึงเนาะเพราะมันหล่นกระแทกพื้นนะคะแต่มันก็จะยังมีความแบบ อร่อยอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งหล่นถ้าเกิดว่าเป็นพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเละนะคะกินไม่ได้ แต่ว่าเรามาเจอมันซะก่อน
นี่น้อยออกก่อนโอเคไหม
ครับ โอเคครับไหนเอาออกเลยระวังหนามนะ
One, one, two, three, four, one, ทุเรียนมาจุกละ
ไม่สุกเลยเหรอ ไม่หอมเลยเหรอ รอก่อนใช่ไหม
อันนี้จุกแล้ว
ยังไม่สุกนู่นอันนู้นสุกแล้ว อันนู้นสุกแล้วครับ นู่นนะคะทุกคนเซลิม อยู่บนยอดเขาอันสูงโพ้น
อะไรน้องอันนี้ก่อน
คลายครับระวังรถล้มลูก ระวังรถล้มนะ
อันนี้อะไร
รถมอเตอร์ไซค์
ก็บีเก๋า
ใช่ของพี่เขา
อันนี้อะไร
อันนั้นสายยาง นี่ท่อนี้เอาไว้ลดทุเรียนนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปตัดต้นนั้นกันค่ะ ต้นนี้สูงน่าจะประมาณ แปดเก้า เมตรนะคะทุกคน ตรงนี้ค่อนข้างชันนะคะทุกคน การตัดก็จะลำบากนิดนึงต้องใช้ไม้สอยตัด แล้วก็คนรับข้างล่างก็คือต้องแม่นมาก เพราะว่ามันก็ไต่ไปไม่ได้เนาะ ทุเรียนมันก็ไปติดอยู่ตรงยอดนะคะ เพราะถ้าเดินไปมันก็หักอะอันตราย นี่ ส่วนคนหาบนะคะก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะกองกองไว้แล้วก็มาหยิบไป หาบนะคะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะคะทุกคน ปอกแปกปอกแปก คลายกลางร่มแล้ว นี่ทุเรียนลูกลูกที่มันร่วงเมื่อกี้นะคะ ทุกคนพ่อบอกว่ามันเน่าแล้ว เพราะว่ามันมีน้ำออกมา กินไม่ได้แล้ว โอ้เน่าหมดแล้ว ทิ้งนะคะ เสียดายอ่ะ ฝนตกทำงานกลางสายฝนอีกแล้ว คุณตาตรงโน้นก็ไปเอามังคุดให้หลาน หลานอยากกินมังคุดแค่หลานเอ่ยปากนะคะ คนหนึงปีน คนหนึงรับ คนหนึงแกะให้หลานกิน อะไรนะคนใด
เจ็บ
เสียบ
แซ่บ ภาษาอะไรวะแซ่บ
เสียบ
กินยังไม่ได้เลย แข็งอยู่
นี่นะคะ เวลาเก็บมังคุดแบบนี้ก็คือ
เจ็บ
พร้อมกินเลย แต่ว่าถ้าเก็บขายนะคะ เขาก็จะเก็บแบบแต้มๆแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นสีขาวมีสีม่วงๆแต้มๆนิดหน่อย เพราะว่า
อันนี้เด็ก
กว่าจะส่งไปถึงที่ขายมันก็จะสุกพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราส่งขายแบบนี้เลย สองสามวันมันก็จะแข็ง มันก็จะกระด้าง มันก็จะกินไม่ได้แล้วนะคะ
นี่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 
แบบเนี้ยถ้าเราเอาไปขายจะราคาถูกนะคะ นี่อย่างนี้นะจะขายได้ราคาดีนะคะ แบบนี้นะคะ ที่เก็บขายเขาก็จะเก็บกันประมาณนี้ แบบนี้ก็คือเก็บกินนะคะ กินได้เลย โอ้ยเขาหลายท่ากินแหม
อันนี้เก่งมาก
เออมันแข็ง
มันเก่งใช่ไหม
ใช่
ใช่มันแข็งมันกินไม่ได้มันต้องปล่อยให้สุกซะก่อนเอากินนี่กินตัวนี้กินได้อยู่
มันตุกแล้ว มันตุกก่อน ใช่ไหม
โอเคครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
บ่อย
Good boy นี่ต้นนี้ดกนะคะทุกคนยังอยู่เยอะมากเลยมีใครสนใจไหมคะถ้าใครสนใจคอมเมนต์เกตบอกบอกเกตหน่อยนะเดี๋ยวเกตจะเอาขายออนไลน์ให้นะคะ แต่ไปติดตามไว้ในเพจเลย Kate Ozmen นะคะชื่อเพจชื่อเดียวกับ YouTube เลยค่ะ มังคุดทุเรียนหมดแล้วก็มีมังคุดนะคะไม่ไปลูกไม่ไปเดี๋ยวตกครับเดี๋ยวตาไปเอามาให้คนใดไม่อิ่มนะคะอยากกินอีกตาก็ต้องลงไปเอาให้นะคะต้นนู้น
เก่ง
ใครเก่ง
ตา
ตาเก่งอู้ลูกนี้ใหญ่มาก นี่ใหญ่มาก นี่ลูกนี้ใหญ่มากทุกคน มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ว้าวคนละกินเยอะๆเลยนะตาเก็บมาให้ขอบคุณครับยัง
ไปตุ้ง
ไปขอบคุณครับตายัง
กับปุ๊บกับ ลอยลอย
โอเคอันนี้มัน
เล็ก
ยังอันเล็กๆเหรอ ใครชอบเล็กๆเหรอคะ อันนี้นะอันเล็กๆนี่อันนี้อันนี้หวาน
ๆเล็กหวาน
ขอมดออกก่อน
มดอกก่อน
เอา <laughs> ทิ้งเลยมันหล่นแล้วโอ้ยเสียดายจังอ่ะพอแล้วครับ อันนี้แม่กินนะ
เดี๋ยวตาเอานี้ออกให้
อะไรอ่ะ
หญ้านี่มันติดเสื้อ
โลโต
อืม
นั่งเก็ตแม่
นั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันโดนทุเรียน อันนี้มันเป็นใหญ่มันเป็นแก้วนี่อันนี้สวย
อันนี้ตัวไหม อันนี้ตัวไหม
สวย อันนี้
โอ้อันนี้สวยมาก
เอาอันใหม่เลย
อันนี้ลูกใหญ่สวยมากดูสิเนื้อนวล นวลมาก
ก็ รัก
คนไรรักเหรอ คนไรรักอันนี้เหรอ เดี๋ยวแม่แกะให้นะ มันสวย
ก็เล็ก ก็เลยแกะ
มันสวย เดี๋ยวเดี๋ยวคนเราจะทำมันเละ มันสวยลูก
Bekle soysun anne soysun. Sana versin sen ye.
อ่ะกินเลย
ก็เลยดำ
โอเคคนเราทำได้อ่ะ โอ้โห โอ้ยอันนี้ไม่สวยอันนี้เป็นแก้ว เนื้อมันเป็นใสๆอย่างนี้นะคะ อันที่มันเป็นแก้วมันก็กินได้นะคะทุกคนแต่ว่าเนื้อมันจะแบบกรุบๆอ่ะเป็นแบบ เหมือนเอ็นแก้วอ่ะเหมือนเส้น เส้นเส้นอะไรนะเส้นแก้วอะไรเงี้ยมันจะกรุบๆอย่างนั้นนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านกัน พ่อก็ถอยรถลงเขาเลยนะคะเพราะว่าไม่มีที่กลับรถที่ทุกคนมะนาวดกร่วงเต็มเลย นี่นะคะ เราเก็บมะนาวกลับบ้านก่อนเสียดายนี่ทุกคนดูมันร่วงเต็มเลยเนี่ยเสียดายนะคะโคลายทำไมโคลายมาทางนั้นน่ะลูก
นี่เอาใส่ในนี่ก็ได้เก
จ้ะ
ว้ายเลอะหมดเลย
อ่ะ อันนี้ก็ยี่สิบถูกต้อง ร้อยเก้าสิบละ สองร้อยสามสิบ เราสองร้อยยี่สิบสิ อันนี้อีกยี่สิบห้า
ย่อบ้าง
มีการย่อ
สี่สิบสอง
หกสิบเจ็ดนะคะทุเรียนวันนี้นะคะทุกคนเราเอามาขายออนไลน์นะคะ นี่เพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากขี้เกียจออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าถ้าขายเนี่ยแถวเดี๋ยวนี้ทุเรียนมันน้อยแล้วมันไม่มีคนมารับซื้อแถวนี้นะคะเราต้องไปในเมืองซึ่งหลายสิบกิโลนะคะ เราก็เลยแบบขี้เกียจออกไปเกดก็เลยเอามาขายออนไลน์ซึ่งหมดแล้วนะคะทุกคนมีสิบห้ากล่องนะคะแป๊บเดียวก็หมดแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ทันก็รอปีหน้านะคะเดี๋ยวปีหน้าเกดแบบจะขายแบบเยอะๆจุกๆเลยปีหน้าทุเรียนน่าจะเยอะกว่านี้นะคะคือเกดไม่ได้ไปซื้อของคนอื่นมาขายนะคะทุกคนเกดก็เลยมีทุเรียนจำกัดเกดเอาแค่แบบทุเรียนที่สวนตัวเองมาขายนะคะ มีเท่าไหร่ก็ก็คือเท่านั้นเลยหมดก็คือหมดนะคะตอนนี้ก็คือหมดแหละปิดฤดูกาลปิดซีซั่นเรียบร้อยแล้วนะคะสลิมก็กำลังจะแพ็คออเดอร์ให้ลูกค้านะคะที่เห็นทั้งหมดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ อุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย ปีนขึ้นมาได้ไง <laughs> แม่เคยปีนขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย คนนี้เดี๋ยวแถมไปในกล่องไหนก็ได้นะคะ <laughs> คนนี้จะไปกล่องไหนคะเลือกเลยค่ะ จะไปกล่องไหนคะฮะ พี่กลายกลับมาจากสวนก็อาบน้ำนอนหลับแล้วนะคะส่วนคนนี้ก็ตื่นสลับกันนอน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะขึ้นกรุงเทพกันค่ะ กับเซลิมแล้วก็เด็กๆนะคะอยู่ข้างหลังตอนแรกเรากะว่าแบบเออเราจะนั่งเครื่องไปแต่ว่าเราก็มีกระเป๋าเยอะมีของเยอะอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็บอกว่าให้เอารถขึ้นไปเถอะมันจะได้แบบจอดเที่ยวได้อะไรได้มันน่าจะง่ายกว่าอะไรเงี้ย แล้วเวลาไปไหนในกรุงเทพเราก็จะได้ใช้รถด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยได้เอารถขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดนั่งเครื่องไปพ่อก็จะต้องไปส่งเราที่สุราษฎร์นะคะ ซึ่งจากบ้านเกตไปสนามบินสุราษฎร์เนี่ยก็ระยะทาง สองร้อยกว่าโลนะสองร้อยโลได้อยู่นะคะ ประมาณแบบสาม สองชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไกลอะไรเงี้ยเขาก็แบบไปส่งแล้วก็กลับ ถ้าเกิดเราเอารถไปเลยก็มันก็จะง่าย ติดขบวนเสด็จนะคะทุกคน หัวหิน <laughs> ยาวเหยียดเลย โดนกักบริเวณนะคะ
ว้าว
ใครตัดผมแล้วนะคะใครกับป๊าป๊าไปตัดผมมา หล่อมากเลย ใช่ไหมคะ ใครชอบไหม
ไปกัน
ใบใครไม่ได้ตัดใบใครแม่ตัดให้แหว่งเลย <laughs> มาถึงกรุงเทพแล้วนะคะทุกคนเมื่อคืนนี้ เหนื่อยมากมาเกือบสี่ทุ่มเนี่ยขับมาเรื่อยๆนะคะ จอดมาระหว่างทางเพราะเด็กๆนั่งคาร์ซีทเนาะเกดก็แบบต้อง
มาเย็บ
จอดอะไรแบบให้เขาได้ลงมาผ่อนคลาย relax บ้างนะคะ มันจะเมื่อยเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราคงต้องขออนุญาตปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนถ้าชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืม อย่าลืมอะไรคะอะไร
Oğlum.
อย่าลืมอะไรคะ
เราลืมอันนี้
อันนี้ <laughs> กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กดแชร์
ด้วยนะครับ
Subscribe.
ด้วยนะครับ
ตัวไหนกับ
ขอบคุณครับ
กับกับ
บายบาย
Bye bye.
kiss ด้วย
Bye bye yap Berke.
บายค่ะด้วย บายบาย
Bye bye yap.
บายบาย
Bye bye yap Berke. Lan niye ısırdın?